สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพชรโฟกัสไต้หวันประจำวันที่ 24 มิถุนายน กับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาดูกรณีธนบัตรปลอมนะคะ โดยกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกรุงไทเปเผยว่า ก่อนหน้านี้ได้จับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติด และทำการสืบสวนจนพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับการผลิตธนบัตรปลอม โดยมีธนบัตรปลอมที่ยึดไว้เป็นของกลางมากกว่า 12,000 ใบ ตำรวจจึงไม่ตัดความเป็นไปได้ว่าอาจมีธนบัตรปลอมบางส่วนหลุดเข้าสู่ตลาด ขณะนี้ผู้ต้องหาทั้ง 9 รายได้ถูกส่งตัวให้อัยการดำเนินคดีแล้ว
ผู้ต้องหาปฏิเสธให้ความร่วมมือ ท้ายที่สุดพบธนบัตรใบละ 1,000 เหรียญไต้หวันซ่อนอยู่เต็มบ้าน
我们从这个箱子里面找到一大箱的假钞。
เจ้าหน้าที่งัดกระเป๋าเดินทางพบแบงค์ปลอมวางซ้อนกันเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระจายกำลังเข้าตรวจค้นหลายจุดในกรุงไทเป นครนิวไทเป และซินจู จนสามารถทลายเครือข่ายผลิตธนบัตรปลอมได้สำเร็จ
现在查获的这个伪钞共有9组的序号，那恐怕已经有部分已经流入市面。
บนโต๊ะเต็มไปด้วยแบงค์ปลอมกว่า 12,000 ใบ นอกจากนี้ยังพบอาวุธปืนและยาเสพติดหลากหลายชนิด จากการสอบสวนขบวนการนี้พบว่าผู้ต้องหามีส่วนพัวพันกับการผลิตธนบัตรปลอม และสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 9 ราย
伪钞的部分还是会比较不清楚。另外，它为了大批制作，所以有些会看起来比较粗糙。
เมื่อเปรียบเทียบธนบัตรของจริงและของปลอม หากไม่สังเกตอย่างละเอียดก็อาจแยกไม่ออก ผู้ต้องหามีประวัติเกี่ยวข้องกับคดีลักษณะนี้อยู่ก่อนแล้ว และในครั้งนี้ก็กลับมาก่อเหตุซ้ำอีก นอกจากนี้ยังเพิ่มความเหมือนจริงมากขึ้นอีกด้วย ตำรวจจึงเตือนว่าธนบัตรใบละ1,000 เหรียญไต้หวันสามารถสังเกตหมายเลขซีเรียล 9 ชุดที่ระบุไว้เพื่อความปลอดภัย
ช่วงที่ผ่านมาค่ะการแพร่ระบาดของเชื้อเอนเทอโรไวรัสมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะ โดยทั่วไต้หวันมีผู้ป่วยอาการหนักสะสม 7 ราย ในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้ว 4 ราย ส่วนที่เขินติงค่ะก็เกิดกรณีบริษัทแห่งหนึ่งพาพนักงานไปท่องเที่ยว และมีอาการไม่สบายที่ระบบทางเดินอาหารหลังรับประทานอาหารที่โรงแรม จนต้องเข้ารับการรักษาจำนวน 7 คน โดยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะอาหารเป็นพิษ มีรายงานว่าพบกรณีอาหารเป็นพิษที่เขินติง โดยบริษัทแห่งหนึ่งในนครนิวไทเปพาพนักงานไปท่องเที่ยว วันที่ 12 มิถุนายนเข้าพักที่โรงแรมซีซ่าปาร์คเขินติง และรับประทานอาหารโรงแรม วันถัดมากับปรากฏอาการป่วยที่ระบบทางเดินอาหารรวมทั้งหมด 7 ราย ซึ่งเทศบาลเมืองผิงตงระบุว่าได้เก็บตัวอย่างไปดำเนินการตรวจสอบแล้ว เพื่อพิจารณาว่าคืออาหารเป็นพิษหรือไม่นอกจากนี้การแพร่ระบาดของเชื้อเอนเทอโรไวรัสที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ในไต้หวันมีผู้ป่วยอาการหนักสะสม 7 ราย ในจำนวนนี้มี 5 รายเป็นทารกแรกเกิดซึ่งเสียชีวิตแล้ว 4 ราย โดยกองอนามัยเผยว่าเชื้อเอนเทอโรไวรัสไม่ได้แพร่ระบาดเฉพาะในเด็กเท่านั้น แต่ผู้ใหญ่ก็ติดเชื้อได้เช่นกันเพียงแต่อาการไม่ชัดเจน ดังนั้นจึงเรียกร้องให้ผู้ใหญ่ทุกคนร่วมกันป้องกันหลีกเลี่ยงการนำเชื้อกลับบ้านไปแพร่สู่เด็ก โดยหลังเกิดกรณีพิพาทบ่อยครั้งเกี่ยวกับที่นั่งสำรองให้กับบุคคลพิเศษในระบบขนส่งสาธารณะนะคะ ล่าสุดสภานิติบัญญัติไต้หวันก็ได้มีมติเห็นชอบ เปลี่ยนชื่อจากที่นั่งสำรองสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการสตรีและเด็ก เป็นที่นั่งพิเศษสำหรับบุคคลที่มีความต้องการแท้จริง โดยกระทรวงคมนาคมไต้หวันประกาศจะมีการแก้ไขป้ายสัญลักษณ์ในระบบขนส่งสาธารณะต่อไป
นายจางมีปัญหาที่ขาเมื่อขึ้นรถไฟฟ้าจึงต้องนั่งตรงที่นั่งสำรองที่ให้กับบุคคลพิเศษที่อยู่ไกลๆ
你也看我好好的，其实我脚不好啊，我只是刚好看到有位置，我先坐，但是能让的时候我一定会让。
ถึงแม้มีความจำเป็นต้องใช้แต่หลายคนก็รู้สึกลำบากใจที่จะใช้ที่นั่งสำรองให้กับบุคคลพิเศษ เนื่องจากที่นั่งสำรองถูกระบุไว้ว่าเป็นที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการสตรีและเด็กทำให้ที่นั่งประเภทนี้ตกเป็นประเด็นถกเถียงหลายครั้ง รวมถึงเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์นักเรียนถูกตำหนิอย่างรุนแรงเนื่องจากนั่งที่นั่งสำรอง ส่งผลให้เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาสภานิติบัญญัติไต้หวันได้มีมติเห็นชอบผ่านร่างกฎหมายใหม่เปลี่ยนชื่อจากที่นั่งสำรองให้กับบุคคลพิเศษเป็นที่นั่งพิเศษและลบเงื่อนไขที่บอกว่าเป็นที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการสตรีและเด็กออกไปด้วยกระทรวงคมนาคมไต้หวันระบุว่าจะดำเนินการปรับปรุงคำจำกัดความให้สอดคล้องกับการแก้กฎหมายและจะร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขในการพิจารณาออกแบบสัญลักษณ์ที่นั่งพิเศษให้ใช้ในขบวนที่ไม่มีเลขระบุที่นั่งเช่นรถไฟธรรมดารถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้าและรถโดยสารประจำทาง
คุณผู้ชมคะอากาศร้อนจัดในไต้หวันทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยต้องการลดความร้อนจึงติดตั้งร่มและพัดลมบนรถสามล้อไฟฟ้านะคะแต่แบบนั้นถือเป็นการดัดแปลงยานพาหนะซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายค่ะขณะที่สภาพอากาศร้อนนะคะยังเพิ่มความเสี่ยงสูงให้กับผู้ปฏิบัติงานกลางแจ้งทางกระทรวงแรงงานจึงได้ประกาศแนวทางปฏิบัติฉบับใหม่โดยนายจ้างค่ะจะต้องจัดหาอุปกรณ์ลดอุณหภูมิและสถานที่พักผ่อนให้ลูกจ้างหากฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับ ที่นครเกาสงมีประชาชนขี่รถสามล้อไฟฟ้าไปตามท้องถนนและเพื่อป้องกันแสงแดดจึงมีการติดตั้งร่มกับพัดลมเพิ่มเติมซึ่งการดัดแปลงแบบนั้นแล้วนำรถไปวิ่งถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่อากาศที่ร้อนจัดต่อเนื่องทำให้วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันออกมาเผยว่านครนิวไทเปเกาสงและฮวาเหลียนมีอุณหภูมิสูงแต่ระดับสัญญาณเตือนภัยสีส้มและมีโอกาสที่อุณหภูมิจะสูงแต่ระดับ 36 องศาเซลเซียสต่อเนื่องขณะที่กระทรวงแรงงานไต้หวันก็ได้ประกาศแนวปฏิบัติป้องกันอันตรายความร้อนฉบับใหม่ซึ่งขยายขอบเขตครอบคลุมถึงผู้ปฏิบัติงานกลางแจ้งแบบที่มีการเคลื่อนไหวหรือแบบชั่วคราวและยังกำหนดให้นายจ้างต้องจัดหาอุปกรณ์ลดอุณหภูมิและสถานที่พักผ่อนสำหรับลูกจ้างที่เผชิญความเสี่ยงสูงจากอันตรายของความร้อนด้วย ข่าวสุดท้ายมาดูความคืบหน้าล่าสุดของสถานการณ์ในอิหร่านนะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่าอิสราเอลกับอิหร่านตกลงหยุดยิงชั่วคราวซึ่งมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะอิหร่านก็ได้ยิงขีปนาวุธหลายลูกโจมตีฐานทัพอากาศของสหรัฐในกาตาร์โดยกาตาร์ได้ออกมาประณามการโจมตีดังกล่าวระบุว่าไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
จากวิดีโอที่เผยแพร่โดยสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของอิหร่าน แสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธนี้ยิงใส่ฐานทัพอากาศอัลอุเดอิดของสหรัฐในกาตาร์ ท้องฟ้ายามค่ำคืนสว่างวาบด้วยแสงไฟจากการโจมตี และมีเสียงระเบิดดังสนั่น นี่เป็นการตอบโต้ที่สหรัฐถล่มโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน โดยกองทัพอิหร่านออกมาประกาศว่าการโจมตีครั้งนี้มีอานุภาพการทำลายล้างสูง ขณะที่กรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านก็มีประชาชนออกมาเฉลิมฉลองตามท้องถนน อย่างไรก็ตามหลังเกิดการโจมตีไม่นานประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็ได้ประกาศลงในโซเชียลส่วนตัวว่าอิสราเอลกับอิหร่านได้บรรลุข้อตกลงการยุติการโจมตีชั่วคราวโดยเริ่มตั้งแต่ 12 นาฬิกาของวันที่ 24 มิถุนายนตามเวลาไต้หวันและจะหยุดยิงทั้งหมดภายใน 24 ชั่วโมง แม้จะมีข้อตกลงนี้แต่ในช่วงเช้ามืดวันนี้ก็ยังคงมีเสียงระเบิดดังขึ้นในหลายจุดในกรุงเตหะรานขณะเดียวกันการโจมตีกาตาร์ของอิหร่านก็ทำให้กระทรวงการต่างประเทศกาตาร์ออกมาประณามการกระทำดังกล่าวอย่างรุนแรง
تدين دولة قطر بأشد العبارات الهجوم الإيراني الصاروخي على قاعدة العديد الجوية القطرية. هذا الهجوم يمثل انتهاكا صارخا لسيادة دولة قطر ومخالفة لمبادئ حسن الجوار، ويمثل اعتداء على الشرعة الدولية والقانون الدولي.
สำนักข่าวในกาตาร์รายงานว่าการกระทำของอิหร่านในครั้งนี้อาจเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ออกมาโพสต์ยืนยันว่าอิหร่านได้แจ้งล่วงหน้าถึงการยิงขีปนาวุธพร้อมทั้งเหน็บแนมว่าอิหร่านโต้กลับได้อ่อนแอมากซึ่งเป็นไปตามที่คาดไว้ก่อนเกิดเหตุกาตาร์ได้ปิดน่านฟ้าขณะที่ประเทศอื่นๆอย่างคูเวตบาเรนและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่างก็ประกาศปิดน่านฟ้าชั่วคราวหลังเกิดเหตุการณ์โจมตีด้านกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสเตือนว่าการกระทำครั้งนี้อาจทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางรุนแรงขึ้นอย่างมาก
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ